การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA จัดพิธีส่งมอบกิจกรรมตรวจสอบและปรับปรุงระบบไฟฟ้าตู้ทำน้ำดื่มให้กับโรงเรียนในสังกัดสพฐ.จังหวัดสมุทรสาคร ภายใต้โครงการชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA ประจำปี 2568 ณ โรงเรียนวัดหนองบัว อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อให้เด็กนักเรียนมีความปลอดภัยจากการใช้ตู้น้ำดื่มและระบบไฟฟ้าของตู้ทำน้ำดื่มได้มาตรฐานเป็นไปตามที่ PEA กำหนด โดยพื้นที่รับผิดชอบของ PEA เขต 3 ภาคกลาง ได้ดำเนินการปรับปรุงระบบไฟฟ้าตู้ทำน้ำดื่มให้โรงเรียนใน 4 จังหวัดได้แก่ จังหวัดนครปฐม จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดกาญจนบุรี และจังหวัดสุพรรณบุรี PEA ได้ดำเนินโครงการดังกล่าวในโรงเรียนสังกัดสพฐ.ในพื้นที่ของ PEA 74 จังหวัดทั่วประเทศ เป็นของขวัญปีใหม่ของกระทรวงมหาดไทยมอบให้กับประชาชน ประจำปี 2568
ในปีนี้เราก็มีโครงการที่จะ ทำการปรับปรุงตู้ทำน้ำดื่มให้กับโรงเรียนในสังกัดสพฐ.จำนวน 74 จังหวัดที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเรารับผิดชอบนะครับ